ซื้อขายที่ดินราคาหลักร้อยล้านขนาดเนี้ยจะบ้าเหรอฮะให้มานั่งคุยร้านข้าวแกงข้างทางเนี่ยนะ
ดูท่าแล้วเนี่ยลุงคงจะเป็นนายหน้าสิพาพวกผมไปดูที่เลยดีกว่า
เป็นนายหน้าภาษาอะไรเนี่ยฮะไม่ทำการบ้านมาเลยฉันอยากคุยกับเจ้าของที่ด้วยตัวเอง
เจ้าของที่เขาไม่อยากคุยกับพวกคุณหรอก
ไม่ฟุก คือฉันมาดูที่ดินแปลงนี้อะ
นี่แกคิดจะเป็นศัตรูกับพวกฉันอีกแล้วเหรอฮะที่ดินที่เนี้ยฉันติดต่อเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ซึ่งแขกก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมอ่ะ นี่เอมายแกแน่ใจนะว่าใช่ที่ดินผืนนี้เนี่ย
แน่ใจสิคุณทิพย์เขาส่งข้อมูลให้ฉันหมดแล้วผืนนี้แหละ
แถวนี้ก็น่าสนใจดีนะทำเลก็ดีเดินทางก็สะดวกแล้วนี่แกติดต่อเจ้าของที่ไว้หรือยัง
ยังเลยฉันก็พาแกมาเดินหาเจ้าของที่เนี่ยแหละ
ต้องเสียเวลาอีกแล้ว เฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวไปถามป้าคนนั้นดีกว่า ป้าครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ รับอะไรดีคะ
ฉันไม่ได้มาซื้อของหรอกป้า
ค่ะ แล้ว
ป้ารู้จักเจ้าของที่ดินผืนนี้ไหม
อ๋อ รู้จักค่ะ
คือฉันมาติดต่อซื้อที่ดินน่ะเจ้าของที่ดินเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงไหนเหรอ
ค่ะ อ๋อค่ะ งั้นขอป้าจดก่อนนะคะ พะโล้ไข่ดาวหนึ่ง กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ
ป้า
ได้ค่ะ
ป้าคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวป้าไปส่งนะคะ
ป้า
ค่ะ
ฉันถามทำไมไม่ตอบเนี่ย
ค่ะค่ะ
ป้านี่พวกเรารีบอยู่นะป้ารีบบอกมาเลยว่าบ้านเจ้าของที่เขาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวป้าเมื่อกี้เนี่ยป้ายังบอกรู้จักอยู่เลยนะคะรีบๆบอกมาเลยเสียเวลาพวกฉัน
ทำไมป้าต้องบอกพวกคุณด้วยล่ะคะ
อ๋อ นี่ป้าอยากได้ตังค์ใช่ไหมคะ ฟุก
อ่ะนี่ป้า ป้าพูดได้ยัง
เก็บเงินของคุณไว้เถอะค่ะ ป้าไม่อยากได้
เรื่องมากแล้วนะป้าจะเท่าไหร่ว่ามา
เฮ้ยเฮ้ย รถใครอ่ะ เฮ้ยแก ยายนุชนี่ มันมาทำอะไรแถวนี้วะ
นี่อย่าบอกนะมันก็มาดูที่ดินที่เดียวกับเราเนี่ย
ยายนุช แกมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
ไม่ฟุก คือฉันมาดูที่ดินแปลงนี้อะ
นี่แกคิดจะเป็นศัตรูกับพวกฉันอีกแล้วเหรอฮะ
นี่ครั้งที่แล้วที่ฉันซื้อที่ดินตัดหน้าบริษัทแกไปเนี่ยแกจำไม่ได้เลยยายนุชนี่แกยังกล้าจะมาดูที่ดินที่เดียวกับเราอีก
นี่ ยายนุช ฉันว่าแกเนี่ยนะ รีบกลับไปดีกว่า เสียเวลาเปล่าๆ ที่ดินที่เนี้ย ฉันติดต่อเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ซึ่งแกก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมอะ
ฉันไม่กลับ ถ้าเขายังไม่ตกลงขายให้พวกเธอเนี่ย ฉันก็มีสิทธิ์
นี่ ถ้าแกจะไม่กลับเนี่ย มันก็เรื่องของแกนะ แต่ขอบอกไว้เลย ที่ดินผืนเนี้ย ยังไงก็ตกเป็นของบริษัทฉัน แล้วฉันกับฟุกเนี่ย ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโต ส่วนแกอะ อย่าหวังเนาะ
อยากจะรอก็รอไปนะฉันว่าชาติหน้านู่นน่ะจะได้ซื้อ ไปไหมเรารีบไปซื้อที่ดินดีกว่า ปล่อยให้ยายนุชมันยืนโง่อยู่ตรงนี้แหละ นี่ไม้เร็วๆสิเดินชักช้าอยู่ได้
แป๊บนึงดิแก ฉันสงสัยว่า คนที่มีที่ดิน300 ล้านเนี่ย เขาต้องรวยขนาดไหนวะ
ฉันว่านะคนระดับเนี้ยเขาต้องนั่งเอาผาดไปกับซุปเปอร์คาร์มันแน่ๆเลยวะพนันกับฉันได้เลย
พนันกันเลยเหรอ
อ่ะนี่ลุง ผมไม่มีตังค์ให้หรอกนะไปขอตรงนู้นไป
หนูก็ไม่มีค่ะ
จะมาดูที่ผืนนี้เหรอ
นี่ลุงรู้ได้ไงว่าพวกเราจะมาซื้อที่ดินผืนเนี้ย
อ้าวก็เห็นมึงมองกันอยู่ถ้าสนใจอ่ะไปร้านข้าวแกงไปนั่งคุยกัน
ร้านยายป้านั่นน่ะนะ นี่ ซื้อขายที่ดินราคาหลักร้อยล้านขนาดเนี้ย จะบ้าเหรอฮะ ให้มานั่งคุยร้านข้าวแกงข้างทางเนี่ยนะ ฉันไม่ไปหรอก
ดูท่าแล้วเนี่ยลุงคงจะเป็นนายหน้าสิพาพวกผมไปดูที่เลยดีกว่า
ไป
เออลุง สรุปที่ดินผืนนี้เนี่ยทั้งหมดมีกี่ไร่
อ๋อแป๊บเดียวนะ
เป็นนายหน้าภาษาอะไรเนี่ยฮะ ไม่ทำการบ้านมาเลย นี่อย่าบอกนะคะ ว่าเป็นนายหน้าเพราะหวังแค่ค่าคอมอย่างเดียว ฉันไม่คุยกับลุงแล้ว ฉันอยากคุยกับเจ้าของที่ด้วยตัวเอง
เจ้าของที่เขาไม่อยากคุยกับพวกคุณหรอก
นี่ลุงกั๊กเหรอครับกลัวไม่ได้ค่าไหนหน้าสิ งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมให้1,000ลุงพาผมไปหาเจ้าของที่นะ
เก็บเงินไว้เถอะผมไม่เอาเงินพวกคุณหรอก
โอ๊ย เรื่องมากจริงเลยลุง ไปไหนก็ไปปะ
ไปได้แล้วไปเดี๋ยวเรื่องเนี้ยผู้ฉันจัดการเองไม่ต้องพึ่งลุงหรอก ไป เจอแต่คนแก่แบบนี้
เออ
แทนที่เราจะได้ไปซื้อที่อื่นต่อ เสียเวลาชะมัด นี่ ดูดิเป็นนายหน้ายังขี่จักรยานอยู่เลย ไม่ลงทุนซะเลย ไปดีกว่ายายไม้เสียเวลากับมันมานานแล้ว
เออ
ตรงนั้นเหมือนจะเห็นมีคนอยู่ถามเขาก็ได้
ลุงคะลุงคะ
ว่าหนู
คุณลุงรู้จักเจ้าของที่ดินแปลงนี้ไหมคะ
อ๋อหนูสนใจเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวลุงพาไปดูที่
ขอบคุณนะคะ
ไปเลย
ที่สวยมากเลยค่ะคุณลุง ค่ะคุณลุง
ใกล้หมดเลย
ที่ทำเลดีมากเลยนะคะเนี่ย
ที่แรกลุงก็ไม่ขายหรอก เห็นหนูสนใจอะ ลุงก็จะขายให้
ทำอะไรวะ
แกคิดว่า
สวยไหม
คุยกับลุงแล้วจะได้เรื่อง
สวยมากเลยค่ะลุง
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาตามนั้นนะหนูไปแกล้งเจ้านายหนูได้เลย
ขอบคุณมากนะคะคุณลุง
นี่ลุง บอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าคุณสมศักดิ์อยู่ที่ไหน
นี่รู้จักชื่อเจ้าของที่แล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ พวกฉันไม่ได้โง่นะ ไปถามคนแถวนี้มา พวกฉันเนี่ยฉลาดอยู่แล้ว บอกมาเลยนะลุง นี่ ยิ้มอะไรอ่ะ
รีบๆบอกมาสิพวกฉันเสียเวลาเดินหาตั้งนานแล้วเนี่ย
ฉันนี่แหละสมศักดิ์เจ้าของที่ที่พวกเธอตามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง เดี๋ยวก่อนนะ คือลุงที่ปั่นจักรยานเก่าๆ แล้วก็มีแค่สำเนาเอกสารจากโฉนดที่ดินของเจ้าของที่เนี่ยนะ จะมาอ้างตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ดิน
นั่นน่ะดิที่ดิน300 ล้านนะลุงสภาพแบบลุงเนี่ยนะบอกใครใครเขาจะเชื่อฮะ โอ้โหดูสภาพดิ
เอานี้ไปดู
โฉนดเหรอ ไหนดูสิ
นายสมศักดิ์
เออ นี่แหละลุงสมศักดิ์
ชื่อเดียวกันเลย คุณลุงจริงด้วย คุณลุงครับพวกเราขอโทษนะครับ คืนโฉนดครับคุณลุง
คือเราสองคนไม่รู้จริงๆค่ะ คิดว่าลุงเป็นแค่นายหน้าขายที่ดินนะคะ ก็เลยทำตัวแบบนั้นไปหนูขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินเลยค่ะลุง
ขอโทษนะครับ
ก็ต้องขอโทษฉันหรอกฉันขายที่ให้หนูคนนี้ไปแล้ว
อีนุช
เห็นไหม
สมน้ำหน้าพวกเธอสองคนนะ พวกเธอทำกิริยามารยาทต่ำเอง
คุณลุงคะ คิดเรื่องนี้ใหม่ได้ไหมคะคือที่ผืนนี้มันสำคัญต่อพวกหนูมากมันส่งผลถึงการงานของพวกหนูเลยนะคะลุง
ใช่ครับคุณลุง
นะคะ เรามาคุยกันใหม่เถอะนะคะ
ขอร้องนะครับ
ไม่ ฉันขายแล้ว และไม่มีทางเปลี่ยนใจด้วย
พวกเธอสองคนเลิกมองคนจากภายนอกได้แล้วนะ คนที่เขามีจริงๆเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องอวดหรอก
หนู เราไปคุยธุระต่อที่อื่นดีกว่าปะ
ค่ะ
คุณสมศักดิ์ครับกลับมาคุยกันก่อนสิครับ ทำไงดีไหม
ไม่รู้แกเห็นสายตาที่นุชมองฉันเมื่อกี้ไหมโอ๊ยหมั่นไส้มันอุตส่าห์เดินหามันทั้งวันร้อนก็ร้อนนะแก
ปวดหัว
ร้อนแล้วหนูกินน้ำแข็งใสกันก่อนไหม
ฮะ
พี่ปากมันใช่เวลาไหมเนี่ย
โอ๊ย ร้อนหนักกว่าเดิมอีกทีนี้
พี่ไม้
แก
คุณทิพย์ฆ่าเราแน่เลยวะ
เออดิ
ปิดดีลนี้ก็ไม่ได้
เอาไงดีวะค่าคอมเดือนนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ๊ยแกทำไงดีอ่ะ